อีกรอบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุยชี้แจงกันทีเดียวให้จบเลย ไม่ต้องมาโพสต์ดงโพสต์ด่าอะไรหรอกไร้สาระ เอาเวลาไปทำงานพวกมึง เอานะครับง่ายๆเลยชัดเจนเลย เอาที่ว่าวัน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 ที่แปดเนี่ยนะครับวันที่แปดที่เขานัดมาเนี่ย เขานัดมาเนี่ยมันเป็นวันวันวันวิสาขะนะครับวันวิสา
วันอาสา
วันวิสาเอ่อวันอะไรนะ
วันอาสา
วันอาสาขะบูชาอ่าวันอาสาขะบูชาคือว่าวันวันที่แปดเนี่ยเขาเป็นวันที่ ห้ามเล่นการพนันกัน ทั้งทั่วประเทศนะครับ
ทุกที่ปิดหมด
ทุกที่ทุกที่มันปิดหมด นะครับ ผมจะขอบอกอ่าคลิปนี้เลยนะครับจากไอถึงเสี่ยโป้ไอ เสี่ยโป้เลยนะครับ คุณไปติดต่อกับใครมาว่าที่บอกว่าไอ้ให้ต้องไปวางมัดจงมัดจำอะไรอย่างเงี้ยที่อ้อมน้อยนะครับวันที่แปดเนี่ย คุณไปติดต่อใครมานะคุณไปติดต่อใครและชื่ออะไร นะครับ เพราะว่าที่ผมทราบมาเนี่ยคุณยังไม่ได้ไปคุยอะไรเลยอะยังไม่ได้คุยอะไรกับเจ้าของสนาม นะ คือถ้าอยากติดต่อมาจะชกที่ อ้อมน้อย หรือว่าจะชกที่รังสิต ผมจะให้ติดต่อโดยตรงมากับที่ เสี่ยอ้วนเมืองนนท์นะครับเสี่ยอ้วนจิตเมืองนนท์นะครับผมป๋าอ้วนจิตเมืองนนท์นะครับ
เขาอยู่ที่ค่าย
ป๋าอ้วนจิตเมืองนนท์เขาจะเป็นคนดำเนินเรื่อง แล้วก็เป็นเป็นเป็นคนนัด เอ่อ ว่าต้องจัดยังไงแล้วก็เป็นมวยเป็นมวยที่ถูกถูกวิธี ถูกเอ่อตามกฎหมายของประเทศไทยนะครับ หรือว่าจะโกงเอ่อกงกงกงเอ่อจะใช้แบบไอ
คนที่มันบอก
ไอเอ็มเอ เอ็ม เอ็ม เอ ก็ได้ไอสไตล์ไอเขาเรียกว่ากฎกติกาของ เอ็ม เอ็ม เอ ก็ได้ผมไม่เกี่ยงนะผมผมผมชกได้หมดคือว่าตอนเนี้ย ผมพร้อม แล้วก็ ที่วางถ้าวางมัดจำเนี่ยถ้าไอ้ที่ออมน้อยนะครับที่วางมัดจำที่บอกว่าไปวางมัดจำอ่ะ ต้องไปวางกับเอ่อคุณเฉลิมนะครับ แล้วถ้าถ้าคุณจะติดมัดจำที่รังสิต คุณต้องมาติดมัดจำกับเอ่อ วางเงินที่ท่านสจ สจวิชิตแปดริ้วนะครับที่เวทีรังสิต นะครับไม่ใช่ว่าคุณมาเอออห่อหมก คุณเหมือนคุณรู้ทุกอย่างทำ คือแบบแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่
แล้วใครเป็นคนดูแล อ้อมน้อยล่ะ
<coughs> อ่ะ ถ้าคุณถ้ามันถ้าคุณว่าวันที่แปดมันต่อยได้อ่ะผมก็อยากผมก็ผมก็อยากดูน้ำหน้าคุณที่ว่าคุณคุณเอามาจากไหนคุณว่าคุยคุยคุยกับผู้ใหญ่แล้วอ่ะผู้ใหญ่เขาก็รู้ว่าวันที่แปดอ่ะ เขาไม่ให้เขาไม่มีการการพนันแล้วก็ไม่มีการชกมวยหรือว่า เข้าใจไหมเขาปิดหมด